ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในทางด้านของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับสามคู่นะครับสำหรับวันนี้ครับวันนี้มีหลายคู่เลยนะครับแต่ทางด้านของเหล่าร้อยหลาครับหยิบยกคู่ใหญ่ๆกันมาสามคู่ครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันตามไปอีกเช่นเคยครับกับเหล่าร้อยหลานะครับวันนี้ครับสามคู่ที่กล่าวไปนะครับเป็นทางด้านของเยอรมนีครับอินซีเหล็กวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอิตาลีทางด้านของคู่สองครับ ขวัญใจรถแห่อย่างอังกฤษครับเปิดบ้านรับการเยือนของฮังการีครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ กังหันสีส้มครับเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับการเยือนของเวลส์นะครับ ทั้งหมดสามคู่ครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับกับเหล่าร้อยหลานครับไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนครับทางด้านของคู่แรกครับเยอรมนีเปิดราคาที่ครึ่งลูกนะครับ บวกสิบก่อนที่จะไหลไปที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับค่อนข้างจะไหลแรงนะครับสำหรับเยอรมนีในวันนี้ทางด้านของอังกฤษครับ เป็นเจ้าบ้านอย่างอังกฤษนะครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งนะครับก่อนที่จะไหลค่าน้ำไปที่ลูกครึ่งบวกสิบนะครับก็ยังไหลขึ้นอยู่นะครับสำหรับราคานะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งก่อนที่จะไหลไปที่ลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างจะไหลแรงกันทั้งสามคู่เลยนะครับสำหรับบอลต่อในวันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังทางด้านของการวิเคราะห์กันต่อครับในคู่แรกกันก่อนครับ เยอรมนีวันนี้นะครับเปิดสตาดิโอนอิม โบลเซียนะครับ ปาร์ค อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ พยากรณ์ของสื่อต่างประเทศก็ให้เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้ย้ายไปเตะกันที่บ้านของมุนเชนกันบลักครับจากโรมมาที่มุนเชนกันบลักก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับคู่นี้เจอกันมาสี่ครั้งนะครับในเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่เยอรมนีบุกไปเยือนทางด้านของอิตาลีก็เสมอกันมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นในยูโรปี สองพันสิบหก ครับเสมอกันนะครับ หนึ่งหนึ่ง ในยูโรเช่นกันครับอิตาลีชนะได้ครับสองประตูต่อหนึ่งในปี สองพันสิบสอง เวิลด์คัพปี สองพันหก ครับเป็นอิตาลีชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผม ผลงานเนี่ยเป็นทางด้านของอิตาลีเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้จะเป็นยังไงต้องมาดูกันครับ ตารางคะแนนครับอัปเดตกันหน่อยครับเยอรมนี อิตาลีนะครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับสามครับลีกเอกลุ่มที่สามครับสามนัดสามคะแนนนะครับเสมอถึงสามนัดเลยนะครับ ทางด้านของเยอรมนีอิตาลีเป็นจ่าฝูงครับสามนัดห้าคะแนนประตูได้เสียบวกอีกหนึ่งลูกนะครับทางด้านของ ฮังการีอยู่อันดับสองครับอังกฤษอยู่บ๊วยนะครับมีสองคะแนนเท่านั้นเองนะครับสามนัดยังไม่ชนะใครทางด้านของอังกฤษปีนี้ มีอะไรผิดพลาดไปอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเพราะถ้ารอบแบบแบ่งกลุ่มแบบนี้ทางด้านของอังกฤษนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นทีมนำนะครับแต่วันนี้เจอยักษ์ใหญ่อย่างอิตาลีนะครับเยอรมนีแล้วก็ทางด้านของงูเหลือมกับเชือกกล้วยอย่างฮังการีครับของแสลงของอังกฤษเลยนะครับฮังการีเนี่ยครับ ทางด้านของผลงานครับเยอรมนีเสมอมาสามนัดติดแล้วนะครับล่าสุดก็เสมอกับฮังการีครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับอังกฤษ หนึ่งหนึ่ง เสมออิตาลี หนึ่งหนึ่ง ครับสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสามนัดเลยนะครับในเนชั่นลีกของเยอรมนีสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นชนะอาร์เมเนียไป สี่หนึ่ง ครับชนะลิกเคนสไตน์ไป เก้าศูนย์ เลยนะครับชนะมาซิโดเนียเหนือเนี่ย สี่ศูนย์ ทางด้านของอิตาลีบ้างครับผลงานหกนัดหลังที่ผ่านมาเพิ่งจะฟื้นกลับมาได้ สามนัดที่ผ่านมานะครับเสมออังกฤษ ศูนย์ศูนย์ ไร้สกอร์เลยนะครับชนะทางด้านของฮังการี สองหนึ่ง เสมอเยอรมนีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแพ้อาร์เจนตินาในบอลถ้วยนะครับที่ทางด้านของ แชมป์ยุโรปเจอกับแชมป์เซาท์อ่าเจอกับแชมป์เซาท์อเมริกานะครับ เป็นแชมป์อเมริกาใต้นะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้นอร์ทมาซิโดเนียนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับนอร์ทไอร์แลนด์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลงานของอิตาลีก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหกนัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นทางด้านของเยอรมนีครับนับเฉพาะเกมในบ้านหกนัดหลังที่ผ่านมาแพ้แค่นัดเดียวนะครับทางด้านของนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับอังกฤษ หนึ่งหนึ่ง ชนะลิกเคนสไตน์ เก้าศูนย์ ในบ้านนะครับชนะโรมาเนีย สองหนึ่ง ชนะอาร์เมเนีย หกศูนย์ ครับเสมอฮังการีครับในยูโรเนี่ยสองประตูต่อสองแล้วก็แพ้ให้กับนอร์ทมาซิโดเนีย อย่างพลิกล็อกเลยนะครับใน World Cup Qualify เนี่ยสองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของอิตาลีครับนับเฉพาะเกมเยือนนะครับ ยิงไม่ได้มาสามนัดติดแล้วนะครับสำหรับเกมเยือนของอิตาลีเสมออังกฤษ ศูนย์ศูนย์ เสมอไอร์แลนด์เหนือ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอสวิตเซอร์แลนด์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะเบลเยียมในยูโรครับ สองหนึ่ง ชนะตุรกีในยูโรครับ สามศูนย์ แล้วก็ชนะลิทัวเนียนะครับใน World Cup Qualify สองประตูต่อศูนย์ครับ สกอร์สูงต่ำกันหน่อยครับทางด้านของเยอรมนีครับสิบเจ็ดนัดมีสองนัดที่สกอร์ต่ำต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับที่เหลือสิบห้านัดครับ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับทางด้านของอิตาลี หกนัดนะครับจากยี่สิบสองนัดนะครับสกอร์ต่ำทางด้านของสิบหกนัดนะครับคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์สูงกว่าสอง อ่า หนึ่งจุดห้า นะครับสกอร์ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ทั้งสองทีมเยอรมนีผ่านนะครับอิตาลีไม่ผ่านนะครับ ก็ สามจุดห้า ไม่มีใครผ่านนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของอิตาลีมีแค่นัดเดียวเท่านั้นที่ยิงเกิน สามจุดห้า ลูกนะครับ คู่นี้ครับสูสีครับคู่รักคู่แค้นกันเลยนะครับตั้งแต่บอลโลกหลายปีมาแล้วนะครับแล้วก็บอลยูโรด้วยนะครับยักษ์ใหญ่ของยุโรปเจอกันสองทีมแบบนี้ครับทางด้านของผู้เล่นเจ้าบ้านนะครับคายฮาวเวตนะครับคิมิชนะครับที่เหลือเนี่ยลงสนามได้ครบรวมไปถึงแวนเนอร์ด้วยนะครับทางด้านของอิตาลีมาเพียบครับบาเรล่านะครับที่ฟอร์มกำลังดีอยู่นะครับฟลอเรนซี่นะครับเพลิกินี่รวมไปถึงทางด้านของโลคาเตลลี่นะครับ เรียกกันได้ว่า ชื่อดังเริ่มเยอะแล้วครับคาสเตนเด้ด้วยครับโอ้โหเรียกได้ว่าอิตาลีวันนี้มาครบนะครับ ผู้เล่นจัดทัพมาค่อนข้างจะดีนะครับทางด้านของอิตาลีนะครับ เจอกับเยอรมนี ช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้าง drop ครับคู่นี้เป็นทางด้านของเยอรมนีครับต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยขยับไปอยู่นะครับแล้วก็อาจจะไหลไปด้วยนะครับทางด้านของ ราคานะครับ เจ้าบ้านน่าจะคิดเหนือกว่าครับแต่อิตาลีครับกองหลังรับแน่นไว้ก่อนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลา ติดใจที่อิตาลีครับว่าการรับมือกับเยอรมนีวันนี้เกมรุกของเยอรมนีมีความเป็นระบบระเบียบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นยังเชื่อมั่นว่าอิตาลีน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ มีแต้มกลับบ้านแน่นอนครับทางด้านของอิตาลีเพราะฉะนั้นคู่แรกแบบนี้ครับเปิดหัวกันที่รองที่อิตาลีครับครึ่งลูกครับในคู่แรกกันแบบนี้ครับ ไปตอนที่คู่ที่สองครับขวัญใจมหาชนคนรถแห่อย่างอังกฤษนะครับขวัญใจชาวไทยครับที่โมลินิกสเตเดียมนะครับยังอยู่ที่โมลินิกสเตเดียมอยู่นะครับทางด้านของ ที่สนามเหย้าของอังกฤษนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับเจอกับฮังการีวันนี้นะครับ ท้องฟ้าสดใสครับไม่มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกแต่อย่างใดนะครับวันนี้การเดินทางก็จากบูดาเปสต์ครับมาที่วูฟแฮมตันนะครับบ้านของวูฟแฮมตันที่โมลินิกสเตเดียมครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรในการเดินทางครับทางด้านของ การเจอกันนะครับสามครั้งหลังเนี่ย เสมอกันทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ครับฮังการีนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทางด้านของอังกฤษมาจากในบ้านด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันใน World Cup Qualify ครับ หนึ่งหนึ่ง ปีที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านของอังกฤษนะครับไปเยือนฮังการีแล้วก็ชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับตารางคะแนนครับอังกฤษต้องมีแต้มเท่านั้นครับถึงจะมีลุ้นที่จะเข้ารอบกันต่อไปใน นัดหน้านะครับ แล้วก็เหลืออีกสามนัดที่เหลือนะครับเล็กหลังเนี่ยครับอังกฤษต้องมีเก้าแต้มเท่านั้นนะครับถึงจะรอดพ้นจากการตกชั้นนะครับตกลีกเลยนะครับทางด้านของอังกฤษนะครับต้องมีแต้มเท่านั้นนะครับ ผลงานครับทางด้านของอังกฤษครับหกนัดหลังนะครับแพ้มีแพ้ก็แพ้ให้กับฮังการีเนี่ยแหละครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่เหลือในเสมอกับอิตาลีมาครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอเยอรมัน หนึ่งหนึ่งครับยิงไม่ค่อยออกครับช่วงนี้ครับทางด้านของอังกฤษ สามนัดเนี่ยยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ย ชนะซานมาริโนถึงสิบลูกนะครับไม่เผื่อไปยิงนัดอื่นเลยนะครับชนะอัลเบเนีย ห้าศูนย์ เสมอกับฮังการีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฮังการีครับทำฟอร์มฟอร์มทีมาค่อนข้างดีครับช่วงนี้ครับเสมอเยอรมันได้ครับ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านนะครับไปเยือนอิตาลีแพ้มาครับ สองหนึ่ง แต่ก็ยิงได้ครับชนะอังกฤษได้ในบ้านด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะโปแลนด์ได้ครับ สองหนึ่ง ครับชนะซานมาริโนถึง สี่ศูนย์ แล้วก็เสมอกับ อังกฤษครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนับเฉพาะเกมเจ้าบ้านครับทางด้านของอังกฤษหกนัดหลังยังไม่แพ้แต่หนักไปทางด้านเสมอถึงสามนัดครับล่าสุดก็เสมอกับอิตาลีครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะอัลเบเนีย ห้าศูนย์ เสมอฮังการี หนึ่งหนึ่ง ชนะอันดอร่า สี่ศูนย์ ครับเสมอเดนมาร์กในยูโรนะครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะเยอรมนี สองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านของฮังการีครับนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มานะครับแพ้อิตาลีมา สองหนึ่ง ครับชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง เสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง ครับ แพ้อัลเบเนีย หนึ่งศูนย์ ในการไปเยือนนะครับแล้วก็เสมอกับเยอรมนีในยูโร สองสอง ชนะอันดอร่า สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ สกอร์สูงต่ำทั้งคู่นะครับ หนึ่งจุดห้า ผ่านครับ สองจุดห้า อังกฤษยังไม่ผ่านนะครับทางด้านของฮังการีผ่านครับที่ สองจุดห้า นะครับ ก็คู่นี้ครับหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าสองควบสองลูกครึ่งเนี่ยน่าจะผ่านได้ครับลุ้นเม็ดสามกันนะครับสำหรับสกอร์สูงหมายมั่นปั้นมือไว้ครับสำหรับ คู่นี้นะครับให้สกอร์สูงไปด้วยนะครับผู้เล่นครับทางด้านของเจ้าบ้านแจ็คกรีลิชนะครับเจวอร์ดพลาสนะครับเรสเจม แฮร์รี่แม็กควายนะครับแม็กควายแม็กควายเป็นญาติกันอยู่นะครับก็ที่เหลือเนี่ยสเตอร์ลิงนะครับ รวมไปถึงกองกลางอย่างเควินฟิลลิปนะครับก็ เซาเกตครับน่าจะให้โอกาสได้ลงสนามกันในนัดนี้นะครับแล้วก็น่าจะ มุ่งเน้นไปที่เกมบุกเป็นพิเศษนะครับสำหรับนัดนี้ทางด้านของเซาเกตเจอกับฮังการีเนี่ยของแสลงเลยนะครับทางด้านของฮังการีครับมีอดัมนะครับซาลายนะครับ ทำฟอร์มค่อนข้างดีนะครับสำหรับฮังการีนะครับอย่างซาลายนะครับอยู่ในลีกของอังกฤษนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ที่เหลือลงสนามได้ครบครับทั้งสองทีมครับวันนี้ครับมันแน่นอนครับที่มูลินิกสเตเดียมนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของอังกฤษนะครับต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งก่อนที่จะไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับเหล่าร้อยเหล่าก็ยังมองว่าครับอังกฤษในบ้านนะครับเสียงเชียร์แล้วก็ ถึงแม้สนามอยู่ที่โมลินิกนัดที่แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับแต่นัดนี้ครับน่าจะต้องมีแต้มนะครับเพราะอยู่ทีมบ๊วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่อังกฤษครับลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งครับน่าจะผ่านได้ที่สองลูกสกอร์ห่างนะครับผมแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับผมในคู่นี้ครับให้ต่อที่อังกฤษครับในคู่ที่สองกันแบบนี้ครับ คู่ที่สามกันต่อเลยครับ อัศวินสีส้มครับเนเธอร์แลนด์นะครับเจอกับเวลส์วันนี้นะครับ ที่สตาดิโองเฟเยนูร์ดนะครับอุณหภูมิ สิบสาม องศานะครับไม่ครึ้มเลยครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันตามเวลาประเทศไทยครับคู่นี้เจนมาล่าสุดเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ นานทีนะครับกว่าจะได้เจอกันนะครับในคู่นี้นะครับ คาร์ดิฟมาที่ลอสเตอร์ดัมการเดินทาง ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับทางด้านของตารางคะแนนนะครับลีก เอ กลุ่มที่สี่ กลุ่มนี้เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเป็นทีมนำมีเจ็ดคะแนนแข่งไปสามนัดเลกแรกที่ผ่านไปนะครับเบลเยียมอยู่อันดับสองครับกลับขึ้นมาแล้วนะครับสามนัดสี่คะแนนโปแลนด์ก็อยู่อันดับสามนะครับประตูได้เสียน้อยกว่าเบลเยียมลบสี่ลูกนะครับทางด้านของเวลส์ครับอยู่อันดับบ๊วยนะครับถ้าอยากอยู่รอดปลอดภัยก็ต้องมีคะแนนให้ได้นะครับในนัดนี้ทางด้านของเวลส์นะครับสามนัดมีหนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับประตูได้เสียลบอยู่สองลูกทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเจ้าบ้านนะครับ ผลงานหกนัดหลังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มเยี่ยมด้วยนะครับชนะโปเสมอโปแลนด์มา สองสอง ชนะเวลส์มา สองหนึ่ง นะครับในการไปเยือน ชนะเบลเยียม สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับเซอร์ไพรส์เลยครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับชนะนอร์เวย์ สองศูนย์ เสมอกับมอนเตเนโกรครับ สองสอง ชนะยิบรอลตาร์ครับ หกศูนย์ นะครับทางด้านของเวลส์นะครับนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับเบลเยียมมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นแพ้เนเธอร์แลนด์ครับ สองหนึ่ง ชนะยูเครน หนึ่งศูนย์ นะครับที่ได้ไปบอลโลกครับนัดที่น่าจดจำอย่างยิ่งของเวลส์นะครับ แพ้โปแลนด์ สองหนึ่ง ครับชนะออสเตรีย สองหนึ่ง เสมอกับเบลเยียม หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดครับแต่หกนัดในในยูโรนะครับก็แพ้ทางด้านของเช็กรีพับลิกมา สองศูนย์ นะครับนั้นอันนั้นเป็นสนามกลางนะครับแต่พอสนามในบ้านเนี่ย เสมอโปแลนด์ สองสอง ครับชนะนอร์เวย์ สองศูนย์ ชนะยิบรอลตาร์ หกศูนย์ ชนะตุรกี หกหนึ่ง ครับ ชนะมอนเตเนโกร สี่ศูนย์ นะครับเกมในบ้านเสียแค่สามลูกเท่านั้นนะครับยิงได้ถึงยี่สิบประตูครับเนเธอร์แลนด์ครับอัดเต็มมากนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ทางด้านของเวลส์ครับ ผลงานนะครับ หกนัดหลังที่ผ่านมาเพิ่งแพ้กับโปแลนด์มาครับ สองหนึ่ง ชนะเอสโตเนีย หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอเช็กรีพับลิก สองสอง ชนะเบลารุส สามสอง ครับแพ้อิตาลี หนึ่งศูนย์ ในยูโรนะครับชนะทางด้านของตุรกีมาสองประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูสูงต่ำกันบ้างครับสิบเจ็ดนัดของเนเธอร์แลนด์สูงเกิน หนึ่งจุดห้า สิบหก นัดนะครับ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผ่านได้นะครับทั้งสองทีมนะครับทางด้านของเวลส์เนี่ยอยู่ที่สิบสองนัดจากสิบเจ็ดนัดนะครับ สองลูกครึ่งครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยผ่านแน่นอนครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิน สองจุดห้า ไปสิบเอ็ดนัดจากสิบเจ็ดนัดนะครับทางด้านของเวลส์นะครับยังต่ำกว่า สองจุดห้า อยู่ครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแต่ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับ สามจุดห้า ยังโอเวอร์ได้อยู่นะครับที่เหลือเนี่ยมองมานะครับ เรียกว่าทางด้านของ เจ้าบ้านเนี่ย สามลูกเนี่ยผ่านนะครับทางด้านของเวลส์เนี่ยสองควบสองลูกครึ่งเนี่ยผ่านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สกอร์สูงก็ยังมองอยู่นะครับ ยังชอบอยู่นะครับในสกอร์สูงครับสำหรับคู่นี้ครับ ผู้เล่นนะครับอย่างเดปายนะครับเบิร์กไวนะครับไวท์ฮอตนะครับ แฟรงค์เดยองนะครับ ที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ต้องรอดูผลงานกันนะครับสำหรับแฟนผีครับแล้วก็ลุ้นนะครับสัมภาษณ์นะครับว่าเดยองเนี่ยจะมาได้หรือไม่นะครับทางด้านของเวลส์นะครับมีทางด้านของ วิลเลียมนะครับเจ้าหนูวิลเลียมนะครับแล้วก็ทางด้านของจอห์นสันนะครับ เฉลียดำลาลานานะครับโอ้โหลงสนามวันนี้แล้วก็กาเลตเบลนะครับ ลงสนามวันนี้ได้ครบครันจริงๆครับเกมสวนกลับดุดันแน่นอนครับทางด้านของเวลส์ในนัดนี้ครับแต่การที่เป็นทีมเวิร์กนะครับการที่เป็นทีมแล้วก็เล่นกันแบบเข้าขาเนี่ยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ครับปีนี้หมายมั่นปั้นมือเวลาไปบอลโลกปีนี้ท้ายปีนี้นะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์อาจจะทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับน่าจะทีมน่าจะสมบูรณ์มากๆครับเป็นความหวังของชาติเลยนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเหล่าร้อยหลาก็เห็นด้วยกับทางด้านของสื่อต่างประเทศนะครับที่ให้สกอร์ไว้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะสกอร์ห่างมากกว่าสองลูกครับแล้วก็น่าจะเป็นสกอร์สูงกันนะครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์ครับลูกควบลูกครึ่งครับผมครบจบทั้งสามคู่วันนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีนึงนะครับใน วันนี้ครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของเยอรมนีเจอกับอิตาลีครับให้รองที่อิตาลีนะครับไม่ว่าจะเยอรมนีจะเพิ่มราคาไปเท่าไหร่แล้วนะครับทางด้านคู่ที่สองครับต่อที่อังกฤษครับลูกครึ่งครับกับฮังการีถึงแม้จะเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับแต่ขวัญใจมหาชนคนรถแห่เนี่ย คนไทยเนี่ยน่าจะไปอังกฤษกันเยอะนะครับแฟนบอลของไทยเนี่ยชอบทางด้านของทีมชาติอังกฤษกันเยอะนะครับลูกครึ่งครับน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับในนัดนี้น่าจะซ้อมเกมบุกกันครับ คู่สุดท้ายครับเนเธอร์แลนด์กับเวลส์นะครับจากลูกควบลูกครึ่งนะครับมาที่ลูกครึ่งเนี่ยก็ยังให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์อยู่นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือใครไม่ทันก็ลูกครึ่งน่าจะจัดได้ครับสกอร์ห่างสองลูกเนี่ยไม่น่ายากทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับผม ครบจบทั้งสามคู่วันนี้ครับ ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับช่องทางของแอดไลน์นะครับไลน์แอดนะครับเหลาร้อยหลาของเรานะครับหรือไม่งั้นก็ ติดตามของช่องเราได้นะครับ Subscribe ของช่องเราได้นะครับช่องทางของ YouTube Channel เหลาร้อยหลาครับมีทีเด็ดให้ท่านแบบนี้ทุกวันนะครับมาพบกันทุกวันกับเหลาร้อยหลาครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับ